มอบหน้าที่ให้กับศิลปินผู้นำทีม เจ้าของงานเพลงมหาชนหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวสิบล้านวิวทาง YouTube ร้อยล้านวิวทาง TikTok กับงานเพลงจบแบบเท่ๆส่งผลต่อที่ซิงเกิลที่สองหนึ่งวันหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวกับงานเพลงจบแบบบ่เท่ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์
มือเจ้ากินดองไอ้สิห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิแสงให้เจ้าถือเข้าทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อนะ เสียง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  ฟังกันเลยครับจบแบบเท่ๆครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ พิเศษสุดสำหรับคนโสดกันแล้วกันครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นตัว มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ เสียงเสียงเสียงเออ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลมหัวใจ สำได้ ขอบคุณหลายๆครับลองกันใน YouTube ดีกว่าโอ้ยสุดยอดเลยครับ ไม่มีคู่แล้วเสียงดังๆเลยครับ นะฮะอีหลีครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีหลีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับอยู่ดีพี่แห้งครับ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสับได้กันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ยินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้า เอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
จุกเปียกเอเล่ยางออกจนเสปานคนเมาเหล่ายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเขาไปสุม คือแห่พอทุกไปเผา
เอาได้ยินคือว่าเขาเขาเจ้าเสียวเขาไปซุ้มหรือเขาเสียวเจ้าไปซุ้มก่อน พอ
ผู้สาวแม่ ผู้บ่าวนั่นแม่เสียวเขาไปสุมเอาเมียผู้
บุญบังไฟบ้านนวลวันที่สามสิบ โอ้ยยังเงินเล่าถอดตอนนี้ก็เสียบ่มีหม่องสิอยู่แล้วเงินนั่นน่ะ ค่าตัวก็บ่ยากพิษกันกับเมียซุมื้อก็ย้อนบังเงินบังไฟนี่ล่ะ มาเล่นนะมาเล่าน้ำสาวหน่อยเงินบ่ย่างเงินบ่ย่างบ่ได้เฮียนบ่ได้ซาดไปย่างไปป้อมโลกบังไฟเบิดเนาะ
แม่นแล้วมันได้หน่อยให้หลายๆมันสิอึดที ร้องให้มือละห้าพันมึงดู กูบ่ได้เฮ็ดบ้านก็อีอุงอิง ไว้
องค์หญิงเขาได้ค่าโตมลุยหลักร้อยหนึ่ง
ค่าตัวหน่อยไปยัง
เขาเล่นบังไฟบ่เป็น
พวกมาไล่ว่าพวกละแปดแสนพุ่น
เอาพวกมาไล่มันเปลี่ยนน้ำความหักของเขาเจ้า
ออกมามือเดียวซ้ำกูอยู่นี่เจ็ดปีรถ
พอ
เอาเฮอีกนะเฮอีกนะ
แข่ง แข่งเฮียแข่งไพ่มันแข่งได้แข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได
บักแขก้แม่มันล่ะ ถ้ามันไฮไลท์มันสิทุกข์สิคน
เอาไม่หยังพอก็
เจ้าของบ่แข่งวาสนาไปแข่งแต่บังไฟไหม
มันไฟก็บ่เล่นมือละหมื่นดอก
เดี๋ยวพอก็ลูกคู่นี่เป็นหยังกันกับมือเหนียว
ห้วยว่าบ่แซ่บเว้ย ทีที่สามหมื่นเด้อมือเนี่ย
เออยังก่อน
ทีที่สามหมื่นเด้อ
ป้าติดที่สามมื่อนี้จะไปเห็นอยู่หมองได้พอ
อะ
มื่อนี้จะไปเห็นอยู่ใส
เอาไปเล่นไปเล่นใช่เหรอบ้านนั่งก่อน
ในที่สามในที่สาม
ได้ที่สาม
ได้ที่สาม
ซื้อมือหัวเปียกคุยบ่ได้ว้ายเบาเทียงเกลี้ยงขึ้นนี่บ่มีบ่ได้สู่มันว่า
พอ พอ ได้ที่สามอยู่ดอกแต่ว่ามีจักบังไปน้ำกัน
สามบัง
สามบัง
ไม่ เมาขี้ไล่แล้วแม่เว้ย ฮะ
เออได้สิน้ำไปยังมาสิ
เสียนยัง นี่เสียนอะไร
มึงจะไปย่าง เอิ้นเอิ้นพี่น้องมึงไปน้ำเด้อ
โอ้พูดพูดดิ อันเซียนยังนี่คือไฟตรงขามครับอันเจ้าของบังไฟนะเซียนยังนะ
ไปยัง จะหัวตัว
เพิ่น
เมื่อคืนนี่เล่นอยู่บ้านมัน
บันพ้นคอ
มันพ้นคอนะครับมื่อนี้พี่น้องกำลังมาเต็มสังกะสีก็หรอครับว่าคิดว่านะมื่อนี้แต่ว่ามื่อนี้ล้อมกวางอีหลี
ครับ ครับ เบิ้งบ่จูใจมืออื่นไปหนองครก
ไปบ้านน้องโคกอีก
มือเออเพราะว่ารอบนี้ก็สิถือว่าเป็นรอบสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะครับเอาพาพี่น้องมวลซืนต่อสุดตัวหัวหน้าเจ้า
แมน ครับ เอาว่าถ้าได้จบดีบังไฟเดี๋ยวนี้มูเจ้าเมียเนี่ย
ว่า
เอาสิลงลง ลงไปคาราไปคุยกันคาราเลย
มันบ่มีแต่แฟนเพลงดิแฟนบังไฟแห่งหลายกว่าแฟนเพลง
เออ เข้าใจอยู่
หัวหน้า
ว่าเลี้ยงโสบังไฟนี่ยืนโสผู้เดียวกับเล่าดิสอดแกล้งก็ได้เดี๋ยวดิโสเลี้ยงไฟเดี๋ยวดิ
ยอมเราซะ
เอาคำเว่าเรื่องอื่นบ่เว้านำนี่เด่น
ยอมยอมเราซะยอมเราซะ
เออ
เออ
บ่ได้ไปไฟสีทองมาอยู่ตรงไฟน้อย
อ่ะมอบผลงานเพลงมอบผลงานงานเพลงต่อไปเฮา
เมียเขาอยู่ท่านไหนครับเมียเขาครับ
แตกยำยาบอยู่มั่วในแมนเบิร์ตัวเมียเขา
ลงมักเมียเขา ขันเมากะยานคนได้ยิน ขอบคุณกำลังใจจากพี่ดีเจสาวน้ำยืนนะครับ YouTube ช่องดีเจสาวน้ำยืนฝากไปน้องไปติดตามนะครับ ฮิฮิฟอนไปน้องฟอน หลงหางามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวฝังจิตฝังใจหักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวระวังมุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแขนกันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเอามันสัวย่านถือลูกมือของผู้เป็นผัวบ่อยากกินสัวคือคิดเอาไว้ ถ้าบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในบทหมายบางอ่อนบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบอกผิดดอกนะ อลงบ้างเมีย ขันเบา จะต้องเกิดกิน ก่อนความเมา บัดงามชิดหา คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่ยิ้มซื่อๆหนึ่งดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นยิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากจัดอาสาเบื้องแยงลูกเต้า ซอย เจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เฮ้อเฮ้อ ยาวไปยายแหลมยาวไป ฮิฮิฮิ ลงมักเมียเขา ขันบอกกะยานคนใด ยิน จะต้องเกิดกิน ความความเหงา บัดยามชิดหา คิดไว้ในใจ ย้ำผิดกับผัว อย่าเข้าไปปลอบได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเยี่ยว ว่าชู้ที่ถ้าหากวันใดพวกเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากขัดอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ยายแหลมเอาใจนะยายแหลม เอาใจผู้สาวเจ้าแน่หนีนะฮัน
เอาได้เลย
รุ่นเล่าข้าวเดียวกัน
ตามด้วยเสน่ห์หมายสาวจากแหลม
ไม่ยังแห่ลูก
แหลม
โอ้
แหลมทองการเพชรแหลมทองเพชรบ้านแพง
ฮิฮิฮิ
ฉันจื้อตอนเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าจะสายโล เรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้คู่บุญหุ่นเชงไม่เบา เทียบรถไม่ถึงกับเก่า ลาข้าเจ้าบ่เทียบเจ้ามือสองขอ ใจเอาไปเป็นกูจึงคนก็ดูชมตรูเป็นรองพี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักตูนหัวเท่ากับตัวเจ้าของ จิตใจไม้สาวผิวผ่องจะได้กับน้องใจใจกระบอก ไม้สาวเจ้ามีเสน่หาที่ขี้เรไม่มีน้องเยา ยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า คนกูคงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันเตะเป้าโลกกระตา ได้เจอมาเป็นแม่บ้านเจ้าคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้พึ่งได้เตือนการบ้านการเรือนคงต้องฝันตา อนาคตเราคงก้าวหน้าแต่ใดขวัญตาเป็นผู้กามอง เอาขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อรางวัลน้ำใจที่ให้มาเด้อผู้ละสิบละเศร้า